สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ก่อนวันแม่ที่ประเทศอเมริกานะคะ ก็คือวันอาทิตย์นี้ที่อเมริกาจะเป็นวันแม่นะคะ วันนี้พิชาแล้วก็สามีแล้วก็กาวินนะคะ ก็เลย มานัดทานอาหารกับคุณแม่ของสามีนะคะ วันแม่ที่อเมริกาเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับของไทยค่ะ ก็คือลูกก็จะซื้อ ของเล็กๆน้อยๆหรือว่า gift card แล้วก็เขียนการ์ดนะคะ ให้คุณแม่ แล้วก็พาคุณแม่ออกมาทานข้าวนะคะ ครอบครัวของเราก็ทำแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ก็คือพี่ชาซื้อของให้คุณแม่ก็จะมีดอกไม้นะคะ มีเทียนหอม มีสบู่ล้างมือ ก็วันนี้ก็เดฟก็พาคุณแม่มาทานข้าว เดฟก็เป็นคนจ่ายเงินให้นะคะ ก็
You can erase it if you want. Let's listen first.
เดี๋ยวมาดู
He's so cute.
กันละกันนะคะ ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้ว วันนี้เราก็นั่งทานข้างนอกนะคะ นี่นะคะ อาหารก็มาแล้วค่ะ That's Mom Gavin and Dave นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวกันค่ะ เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Dunkin' Donuts นะคะ เราก็มาดื่มกาแฟร้อนกันต่อนะคะ Gavin, how is your donut?
Delicious.
You happy? That's mommy. วันนี้ก็เจ้ามือวันนี้นะคะ นี่ก็ร้าน Dunkin' Donuts ที่นี่นะคะ เขาเปิดให้นั่งแค่2โต๊ะก็คือโต๊ะนี้กับโต๊ะตรงนู้นนะคะ นี่ก็เป็นของขวัญวันแม่นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเตรียมให้แม่ของกาวินนะคะ จะมีดอกไม้มีเทียนหอมแล้วก็มี card นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเตรียมให้แม่ของเดฟนะคะ จะเป็นถุงผ้าเพราะว่าแม่ชอบใช้ถุงผ้านะคะ ข้างในก็จะเป็นดอกไม้เป็นกาแฟ นะคะ มีเทียนหอม มีสบู่ล้างมือนะคะ ก็จะใส่เป็นถุง shopping bag อย่างนี้นะคะ ให้คุณแม่นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆที่ลูกๆก็จะให้คุณแม่นะคะ ค่ะสำหรับวันแม่ที่อเมริกานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงคลิปนี้พี่ชาก็ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ชาด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกท่านชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ